News&Talk ครับกับผมรัชฏะ สมรทินกรครับวันนี้เราอยู่กับท่านธาริต เพ็งดิษฐ์นะครับท่านอธิบดีสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นะครับแน่นอนฮะหลายประเด็นที่หลายคนตั้งข้อสังเกตนะหรือมีคำถามในใจผมเชื่อหนึ่งคำถามเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่จะได้จากท่านนะครับก็คือ
ครับ
เรื่องของผังล้มเจ้านะฮะซึ่งมีการแถลงในช่วงที่รัฐบาลผ่านมานะครับว่ามันมีมูลน่าจะนำพาเป็นไปได้นะซึ่งตอนนั้นก็ท่านโฆษกพันเอกสรรเสริญนะฮะก็ออกมาพูดเรื่องนี้ว่ามันมีมูลน่าจะเป็นไปได้และนำพาไปสู่การใช้กำลังในการปราบปราม คนเสื้อแดงในยุคนั้นเนี่ยนะครับท่านมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
เรื่องนี้ต้องคุยกันยาวนิดนึงนะครับอาจารย์ครับก็คือ
ครับเชิญนะฮะ
ผมพูดอย่างนี้เลยนะ ตอนที่ไปทำงานที่สอชเนี่ยนะครับผมก็เป็น หน่วยพลเรือนหน่วยหนึ่งที่ถูกกำหนดให้ไปนั่งในสอชด้วยแล้วก็หน่วยอื่นเยอะแยะนะครับ ผมจำได้ในวันนั้นเนี่ยนะครับ มีการเอาผังล้มเจ้าเนี่ยมาแจกในที่ประชุมสอชนะครับแล้วก็มีฝ่ายงานความมั่นคงเนี่ยจำไม่ได้ว่าทหารหรือตำรวจนะก็นำเสนอว่าเนี่ยจากการวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยพบว่ามีกระบวนการล้มสถาบันเนี่ย ปรากฏตามไอ้ mapping
ครับแผนที่นะฮะโครงสร้างต่างๆฮะ
mind map ที่ออกแผนที่ที่ออกมาเนี่ย ซึ่งนับตัวบุคคลหรือนิติบุคคลได้เนี่ย39รายชื่อ อาจารย์ครับในที่ประชุมขณะนั้นเนี่ยนะครับสอชเนี่ยถือเป็นหน่วยสูงสุดในการแก้ปัญหาขณะนั้น
ครับ
คนในนั้นก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้น พอผมเห็นผังเนี่ยความรู้สึกส่วนตัวนะผมรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันมีเรื่องอย่างนี้ด้วยเหรอ
ครับ ฮะ
จะมาล้มสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยผมรู้สึกแบบเหมือนเลือดขึ้นหน้านะไม่ได้อะ
รับไม่ได้กับเรื่องนี้
รับไม่ได้กับเรื่องนี้นะครับ
ครับ
จากวันนั้นมาเนี่ยนะครับก็มีการ เสนอให้เป็นคดีพิเศษ
ครับ
ในที่ประชุมคดีพิเศษเนี่ยผมเป็นกรรมการและเลขานุการ
ครับ
กรรมการที่ร่วมประชุมเนี่ยเอกฉันท์เลยครับ
อืม
คือพอรู้ถึงที่มาที่ไปนะว่าทำมาจากฝ่ายความมั่นคงของสอชแล้วก็มีกระบวนการแบบนี้ ก็เชื่อเลย
ครับ
ทุกคนเชื่อผมเน้นคำว่าความเชื่อนะเพราะว่ามันไม่มี
ครับ
process อะไรมันมีแค่
ตอนนั้นมีการแถลงผ่านสื่อด้วยนะฮะ
ใช่แต่มันมีผังแค่ใบเดียวนะครับ
มีการ ครับน้ำหนักแล้วแหละดูว่าค่อนข้างมีน้ำหนักมาก
อาจารย์พูดอย่างนี้ถูกเลย
ครับ
ผมจับได้เลยว่าความรู้สึกของคนในกรรมการคดีพิเศษ 22 คนเนี่ย
ครับ
มีความรู้สึกว่ารับไม่ได้กับไอ้การที่จะมีขบวนการทำลายสถาบัน
อืม ครับ
อันเราเทิดทูนอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ก็มีมติเอกฉันท์ให้เป็นคดีพิเศษ
ครับ
พอเป็นคดีพิเศษแล้วเราก็ดำเนินคดีอย่างจริงจังนะครับ
ครับ
การดำเนินคดีของ DSI ก็เหมือนเดิมอีกแล้วครับมีตำรวจมีอัยการ
ฮะ ครับ
แล้วก็มี DSI 3 หน่วยก็มาร่วมกันทำงาน
ตามหน่วยคำรณครับ
นะครับ พอทำไปเนี่ยนะครับเราเริ่มเจอปัญหาครับ
อืม
ปัญหาก็คือว่าสิ่งแรกเลยเนี่ยนะครับเราจะต้องได้ เจ้าหน้าที่ที่เป็นคนทำผังเนี่ยเพราะเขาจะเป็นคนบอกในรายละเอียดได้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
อืม ที่มาที่ มาอย่างไร
อันนี้สำคัญเลยนะครับเพราะมันจะเป็นกุญแจดอกแรกเลย
ครับ ครับ
เราก็พยายามติดต่อฝ่ายความมั่นคง ก็
เจอไหมฮะ
ไม่เจอ
ยังไม่เจอนะ
เราก็ไม่ได้มานะครับเขาก็มีข้ออ้างครับเขาบอกว่าเขาเปิดเผยตัวแล้วจะอันตรายเลยต่างๆเนี่ยเราก็บอกมันไม่ได้ถ้าคดีนี้ในที่สุดมันต้องจบที่ศาลเนี่ยมันต้องมีพยาน
ฮะ อ๋อ ครับ ฮะ
ไปพิสูจน์อะไรต่างๆที่มาที่ไปเขาก็บอกไม่ได้เอ๊ะเราก็พยายามจะแกะต่อ
มันต้องมีที่มาที่ไป ครับ
ในที่สุดเนี่ยเราก็ได้คนที่มีชื่อในนั้นนะฮะประมาณสักผมจำไม่ได้ 17-18 รายเนี่ย
ครับ
ที่มีลักษณะ เข้าข่ายที่จะทำความผิดตามมาตรา 112 แต่มันเป็นการทำแบบที่เราเรียกว่าส่วนตัวหรือ
ครับ
individual เช่นไปเขียนบทความบ้างไปพูดที่นั่นที่นี่เราก็แยกดำเนินคดีครับ
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น 39 รายชื่อเนี่ยไม่ใช่ฟาวหมดนะครับ
ฮะฮะ
เราก็ใช้ความพยายามแล้วก็แยกดำเนินคดีได้บางส่วน
ครับ
บางคนรับสารภาพศาลลงโทษไปแล้ว
อ๋อฮะ
นะครับบางคนอยู่ในระหว่างสู้คดีในศาลก็ว่าไปนะครับแต่เราก็พยายามจะหาว่าแล้วไอ้ที่มันยึดโยงทั้งหมดเป็นขบวนการเนี่ยมันยังไง
ครับ ฮะ ฮะ
นะครับก็พยายามแสวงหาพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะ
จนท้ายสุด
จนท้ายสุดเนี่ยนะครับหลังจากเราทำมา2 ปีเศษเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็ต้องสั่งงดการสอบสวนอาจารย์ตรงนี้สำคัญนะครับ
ครับ ครับ
เราไม่ได้สั่งไม่ฟ้อง
ฮะ
แต่มีการฟ้องบางคน ที่มีพฤติกรรมชัดเจนและมีการรับสารภาพอะไรด้วยก็ว่ากันไป
อืม ครับ ครับ
แต่ว่าในแง่ของขบวนการทั้งหมด39คนเนี่ยเรา ไม่ได้สั่งไม่ฟ้องแต่เราสั่งงดการสอบสวน
ครับ แต่ณวันนี้เนี่ยมีคำพูดต่อมาบอกว่าจากท่านพันเอกสรรเสริญนะบอกว่า มันอาจจะไม่ใช่ความจริงนะฮะซึ่ง
อาจารย์เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะต่อ
มันดูขัดแย้งกัน
ตรงนี้นะฮะเราสั่งงดการสอบสวนเพราะเราเห็นว่าการสอบสวนมาระยะหนึ่งเนี่ยมันไม่เห็นชัดว่าผิด
ครับ
หรือไม่ผิดอะไร
ไม่เข้าข่าย
ไม่เข้าข่ายเราก็สั่งงดการสอบสวนการงดการสอบสวนไม่ใช่ไม่ฟ้องนะครับ
ครับ ครับ
แต่งดการสอบสวนไว้ก่อน
อืม
หากภายหน้าเนี่ยจะมีข้อเท็จจริงมีอะไรหรือไอ้คนทำเนี่ยจะมายืนยันได้ว่ามีความผิดเราก็สามารถดำเนินคดีต่อได้
อ๋อฮะ ครับ
ผลจากการงดการสอบสวนนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมยังรู้สึก เสียใจมาจนทุกวันเนี่ยนะครับว่า
ครับ
และไอ้ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย นายธาริตผิดเหรอ
ฮะ
ปรากฏว่าท่านสุเทพนะครับไปร้องปปช.ให้ดำเนินคดีกับผม
ครับ
ที่งดการสอบสวน
อ๋อ
ผมก็งงเหมือนกัน
ฮะ
และตกลงคนทำผังคนทำอะไรที่ไม่ยอมมาปรากฏตัวมั้ย
คือเราพยายามร้องขอไปแล้วว่าคนทำผังเป็นใครเพื่อที่จะเอานำมาประกอบการสอบสวนซึ่งไม่มีนะฮะแล้วก็
ฮะ ฮะ ครับแต่อย่างไรก็ตามครับด้วยเหตุที่เคยทำงานกับท่านสุเทพท่านก็เป็นเจ้านายเก่านะครับ
ครับ ครับ
ผมว่าท่านก็เป็นคนน่ารักผมก็เคารพท่าน
ครับ ครับ
ผมก็เลยเข้าใจว่านะพอเข้าใจแล้วก็สบายใจว่า
ครับ ครับ
มันคงเป็นบริบททางการเมืองอ่ะ
ครับ
ท่านก็ต้องในเมื่อธาริตสั่งงดการสอบสวนก็ต้องไปร้องปปช.ให้ดำเนินคดีแต่ว่า
ครับ มันเป็นการส่งไม้ต่อ
ก็แล้วแต่ท่านนะฮะ
ที่จะต้องเดินต่อไป
คือโดยฐานะนักการเมืองท่านอาจจะต้องทำ
ครับ
นะแต่ว่าส่วนตัวผมว่าท่านก็น่าจะรู้จักผมว่าเป็นอย่างไรและท่านก็น่าจะรู้เรื่องดีว่าในเมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยใช่ทำอย่างไร
ครับ ครับ หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาหรือเปล่า
ตรงนี้ที่ผมจะพูดต่ออาจารย์
นะฮะ ครับ
มาถึงวันนี้ผมเริ่มคิดนะว่าเอ๊ะหรือมันจะเป็นสิ่งที่เราไม่ใช่ทหารนะ
อืม
แต่เราไม่ใช่ทหารตำรวจไม่ใช่หน่วยงานความมั่นคงก็เคยได้ยินว่าวิธีการปฏิบัติการจิตวิทยาหรืออะไรก็ไม่รู้แหละเพราะฉะนั้นผังล้มเจ้าเนี่ยอาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือ
ครับ
หรือเรียกว่าเป็นอาวุธอย่างหนึ่ง
ครับ
เพื่อทำให้เกมมันจบ
อืม
คือขณะนั้นเนี่ยคนมันกำลังจะฆ่ากันนะอาจารย์
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้อง
มีเหตุที่พอจะ
หาอะไรเนี่ยนะครับหาอะไรเนี่ยทำให้มันจบ
ฮะ
นะครับด้วยการแยกน้ำออกจากปลาหรือทำให้นปช.ถูกเกลียดชังว่าเป็นพวกล้มเจ้าหรืออะไรต่างๆเนี่ย
คือต้องบรรลุเป้าหมาย
อะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมพอรับได้นะ
อย่างนี้เป็นต้นครับ ครับครับ
ว่ามันเป็นยุทธการ
ครับ
ทางความมั่นคงที่ทำให้เพราะว่าที่เขาทำเนี่ยเขาก็ทำเพื่อให้
อืม
game over
ครับ
ให้เรื่องฆ่ากันมันจบ
ครับ
ก็อาจจะมีเหตุผล
แต่มีคนถามนะว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้มันน่าจะดำเนินการต่อหรือไม่
ทีนี
ค้นหาความจริงหรือ้ไม่
ถ้าเป็นยุทธศาสตร์ใช้เพื่อให้
ครับ
game over เท่านั้น
ครับ
ก็ต้องเลิกครับ
ก็คือต้องจบกันไป
เพราะว่าพอเลิกแล้วเนี่ย
ครับ
ก็อาวุธยุทธภัณฑ์ก็เอาเข้าไปเก็บ
ครับ
ก็เลิก ไอ้ผังล้มเจ้าเนี่ยถ้าจะใช้เป็นอาวุธก็ต้องเลิกด้วยทีนี้ไม่เลิกมาตามต่อแล้วพอ
ก็ควรจะต้องเลิก นะ ฮะ
DSI สั่งงดการสอบสวนขึ้นมาเนี่ยก็
ก็เลยถูกฟ้องฮะ
ผมก็ขาข้างหนึ่งไปอยู่ในตารางแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าซึ่งเรื่องนี้ผมว่าไม่แฟร์เลยนะ
ครับ ครับ ฮะ
ไม่แฟร์กับผมเลยนะก็เรียนอย่างนี้ครับ
ครับ ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะฮะมีคำถามอีกหนึ่งคำถามนะที่เขาบอกว่าตอนนี้แลดูว่า
ครับ
DSI นั้นได้เข้าไปทำคดีหลายๆคดีรวมทั้งคดีในเรื่องของลุกป่าอุทยานอันนี้อาจจะ มีคำสั่งอะไรพิเศษมาหรือเปล่าเลยทำให้DSI นั้นได้ลงเข้าไปเจาะลึกอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้ขออนุญาตสั้นๆกันแล้วกันฮะ
ไม่ต้องคำสั่งพิเศษเลยครับทุกวันเนี่ยนะครับเรื่องที่ส่งมาจากมหาดไทยส่งมาจากกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
หรือร้องขอต่างๆ
เยอะแยะเลยครับแม้แต่ประชาชนพี่น้องเนี่ยก็ร้องมาว่าที่นั่นบุกที่นี่บุกเนี่ยทำจนทำไม่ไหวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องมีใครมาสั่งพิเศษแล้วครับที่ทำนี่ก็จะทำไม่หมดอยู่แล้วเพราะว่า
ครับ ฮะ ครับ
เรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยน่าเสียดายที่ คนเราเนี่ยโดยเฉพาะพวกมีผู้มีอิทธิพลเนี่ยนะไม่เห็นแก่ชาติบ้านเมือง
ครับ ครับ
แล้วก็ไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติซะมาก
ไม่มีใครมากดดันไม่มีใครมาบีบหน้าเขียวหน้าขาวนะฮะไม่มีนะฮะ
ไม่มีแล้วครับแล้วก็อย่างที่อาจารย์ผมก็เหมือนกับตอนต้นที่เราคุยกันนะ
ไม่มีนะ ครับ
ว่า DSI เนี่ยมันไม่ใช่นายธาริต
ครับ
มันทำงานเป็นองคาพยพแล้วก็มีอัยการมาร่วมมีหน่วยนั้นหน่วยนี้มาร่วมเนี่ยมันใครจะมาสั่งนะครับมัน
ครับ ครับ ครับนะฮะประเด็นนี้น่าสนใจนะก็ฝากไว้ด้วยฮะทำงานท่ามกลางความถูกต้องนะครับไม่ใช่มีแรงกดดันมาจากมุมไหนก็ตามทีครับท่านธาริตครับท้ายสุดจริงๆครับฝากถึงพี่น้องประชาชนการค้นหาความจริงวันนี้กับ DSI จะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
DSI จะทำงานผมยืนยันนะครับว่าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยนะครับจะทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ครับ
แล้วเราก็จะไม่ทำอะไรตามอำเภอใจไม่เอาเรื่องความรักเกียรตินะครับมาพูดนะครับ
ครับ
ผมเสียใจอยู่หน่อยก็คือว่า ขณะนี้บ้านเมืองเราแบ่งเป็นสองขั้วใหญ่ๆ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่แปลกแยกทางความคิดมันกลายเป็นความจงเกียรติจงชัง
อืม
ซึ่งอันตรายมากเลยนะครับ
ครับ
มันถ่วงล้างความเจริญ ผมอยากให้คดีความไม่สงบเมษาพฤษภา53เนี่ยเป็นคดีสุดท้ายที่ DSI ต้องทำ
ครับ
ไม่อยากเห็นปีหน้าปีถัดไปต้องเกิดอีกแล้ว
ครับ
นะครับก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วก็ขอความกรุณาพี่น้องประชาชน ให้เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดอีกเลยแล้วก็เหมือนตอนต้นที่เราคุยกันนะครับ
ครับ ครับ
คนทั้งหลายที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะฝ่ายไหนก็ตามไม่ใช่โจรโดยสันดานนะครับ
ครับ
แต่ความขัดแย้งทำไมมันนำไปสู่ความรุนแรงขนาดนั้น
อืม
ให้มันเป็นบทเรียนอย่าให้เกิดอีกเลยครับ
ครับ
แล้วก็ช่วยกันทุกๆฝ่ายนะครับที่จะพยายามลดความขัดแย้ง
ครับ
ไม่ใช่เพิ่มดีกรีให้มันมากขึ้นมากขึ้นสื่อเองก็น่าเสียใจนะครับเพราะว่าทุกวันนี้อ่านหนังสือพิมพ์หรือดูทีวีเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยว่าเสื้อไหนเสื้อไหน
ครับ ไปข้างในนะฮะ
โอ้โหก็ยิ่งปลุกเร้าความเกลียดชังกันหนักเข้าไปใหญ่
ครับ อืมครับ
อันตรายกับบ้านเมืองครับ
ครับครับก็ฝากไว้ด้วยนะให้พี่น้องประชาชนนั้นลดความขัดแย้งครับหันหน้ามารักกันแล้วก็ปรองดองกันนะครับผมเชื่อว่ามิติของประเทศไทยนั้นจะไปในมิติเหมือนอย่างที่เคยเป็นในครั้งอดีตอย่างแน่นอนครับวันนี้กราบขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI นะครับคุณธาริต เพ็งดิษฐ์ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับครับเอาละครับจากลาไปพร้อมกันครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้จากลาไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ